Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
แล้วเธอจะพบกับความสัมพันธ์ที่เบาใจ คิมซูฮยอน เรื่องและภาพ ตรองสิริ ทองคำใส แปล จงรักษาความเคารพตัวเองอย่างมั่นคง อย่าไขว้เขว ไม่งดงามแล้วไง ไม่พิเศษแล้วยังไงหรือ ความสมบูรณ์พร้อมที่เป็นคุณ และชีวิตเรานั้นยังคงสูงค่า ความสุขต้องมีการรับรองด้วยหรือ ฉันไปร้านอาหารที่กำลังฮิตช่วงนี้ เมนูเด็ดเขาคือออมเล็ต น่าทึ่งที่ไข่จะไหลเยิ้มตอนเราใช้มีดกรีด บริกรยังใจดี สอนจังหวะถ่ายคลิปสวยๆให้อีกด้วย ทั้งสนุกแล้วก็ทำให้คิดว่าอาหารสมัยนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อกินอย่างเดียวแฮะ คิดดูแล้วของเก๋ๆทั้งหลายมีสิ่งที่เหมือนกันคือถ่ายรูปออกมาสวย ไม่ว่าจะเป็นอาหารหน้าตาดูดีที่เราโพสต์หรือแชร์ว่าได้ลองแล้ว หรือการรู้จักกับคนเจ๋งๆ สิ่งสำคัญกว่าคุณภาพดีคือต้องดูดี สิ่งที่ว่านี้มีอยู่เต็มโลกโซเชียล ประหนึ่งเป็นหลักฐานของความสุข ถึงใจหม่นๆ เวลาเปรียบเทียบตัวเองกับภาพที่คนอื่นแสดงให้เห็น แต่เราก็บากบั่นหาทางที่จะดูดีเหมือนกัน แต่ว่านะ บางทีอาหารสวยๆที่เราเห็น ใช่ว่าจะอร่อย บางความสัมพันธ์ดูเจ๋ง แต่ก็แค่ผิวเผิน ไม่ได้ผูกพันกันลึกซึ้ง น่าชื่นอกตรงก็มีถมถือ การแสดงให้ดูดีนั้นง่าย แต่จะดีจริงหรือเปล่า นั้นอีกเรื่อง ภาพลักษณ์สวยงามในรูปถ่าย จึงไม่อาจรับรองได้ว่ามีความสุขจริงๆ ไม่ผิดหรอก หากอยากบันทึกและแบ่งปันช่วงเวลาต่างๆในชีวิต แต่การแค่ถ่ายรูปชีวิตที่ดูดี โดยชีวิตจริงหลังเลนส์กล้อง ไร้ซึ่งความหวัง ซ้ำยังรู้สึกกระจอกงอกง่อย กับสิ่งที่ไม่เคยพัฒนาปรับปรุง จะไม่น่าเศร้าไปหน่อยหรือ ตอนนี้เราเปลืองเวลากับพลังใจเกินเหตุ เพื่อจะยืนยันถึงความสุขหรือเปล่า สิ่งสำคัญกว่าดูเลิศเลอในสายตาคนอื่น คือสิ่งที่ดีต่อเรา และต่อหัวใจเราไม่ใช่หรือ แทนที่จะไล่ตามความสุขที่ถูกประดิษฐ์จัดวาง เราควรได้พบกับความสุขใจแม้กับสิ่งธรรมดา อาจเป็นอาหารง่ายๆแต่ถูกปาก สถานที่ไม่เลิศหรูแต่พักพิงได้อย่างสบายใจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ธรรมดาแต่แบ่งปันน้ำใจแท้จริงกันได้ ไม่เป็นไรหรอก หากไม่ได้ดูดีในสายตาคนอื่น ตัวคุณสำคัญกว่าคนที่มองมานี่นา คุณค่าคนเรานั้นขึ้นอยู่กับคนคนนั้นให้ความสำคัญสิ่งใด จิตใจคนเรามองเห็นไม่ง่ายปานนั้นหรอก ไม่สนุกไม่เป็นไร ขนาดฉันเป็นคนร่าเริงมาก ก็ยังเคอะเขินเวลาเข้ากลุ่มเพื่อนใหม่ อาการเก้อเขินเมื่อเพิ่งรู้จัก ทำให้คนอื่นนึกว่าฉันเป็นคนเงียบๆ เรียบร้อย น่าอึดอัดใจใช่ย่อย หากต้องรักษาภาพลักษณ์แบบนั้นในกลุ่มต่อไปเรื่อยๆ ฉันพยายามหาทางออก จนจัดการกับปัญหานี้ได้แล้ว หากจะให้ถ่ายทอดเคล็ดลับแก่คนที่กลุ้มใจ กับการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ ก็คือ ให้ทำเป็นว่าเราไม่ประหม่า ลองจินตนาการถึงสถานการณ์แรกพบหน้า ฝึกทักทายก่อนไปที่แปลกใหม่นั้นๆ ให้แน่ใจว่าจะไม่เกรง วางตัวคล่องแคล่วทะมัดทะแมง พอฝึกบ่อยๆ ก็จะค่อยๆเป็นธรรมชาติ แก้ไขอาการเขินคนแปลกหน้าได้สำเร็จ แต่บางคนบอกลองทำแล้วอึดอัด เหมือนฝืนแสดงละครเป็นคนสดใสกับคนรอบข้าง จะมีอะไรที่แตกต่างล่ะ อาการเขินเพื่อนใหม่ เกิดจากเราประหม่าและใจแป้วเวลาเจอสถานการณ์แปลกใหม่ ทำให้ไม่เป็นตัวเองจริงๆ เราพัฒนาด้วยการฝึกเข้าสังคม ให้คลายอาการประหม่าได้ เช่นเดียวกับมีทักษะดีขึ้น เมื่อฝึก Presentation หรือสอบสัมภาษณ์ แต่หากให้คนเงียบๆ นิ่งๆ ฝืนแสร้งทำตัวสดใสร่าเริง ก็เท่ากับไม่เป็นตัวเอง ถึงเป็นการแสดงแบบเมธอด ทั้งเราและอีกฝ่ายคงกระอักกระอ่วนน่าดู ตอนฉันจัดงานบรรยายต่อหน้าคนจำนวนมากครั้งแรก ก็กลุ้มใจว่าควรดำเนินการบรรยายอย่างไรดี จึงศึกษาดูงานบรรยายของวิทยากรที่มีชื่อเสียง งานพวกเขาทั้งสนุกและมีสีสัน ฉันเลยคิดว่า อืม คงเข้าที ถ้าฉันทำแบบเดียวกัน ทว่าพอฉันฝืนจะบรรยายให้สนุกมีสีสันบ้าง กลับไม่เป็นธรรมชาติ ดูฝืดเฝื่อนชอบกล ช่วงนั้นฉันบังเอิญได้ชมงานบรรยายของวิทยากรอีกท่าน เนื้อหาตลอดงานมีความจริงจัง ไม่มีการเล่าเรื่องเรียกเสียงหัวเราะเลย แต่ก็มอบแรงสั่นสะเทือนเบาๆ แก่ผู้ฟังจำนวนมาก ทำให้ฉันตระหนักได้ว่า อ๋อ ที่แท้ ใช่ว่าวิทยากรทุกคนต้องพูดให้คนขำ และไม่มีใครคาดหวังว่าจะได้ฟังเรื่องตลกในงานบรรยายของฉันเสียหน่อย คิดดูแล้วเราคงเคยอึ้งสนิท ตอนที่รุ่นพี่ที่เพิ่งปลดประจำการจากทหารเกณฑ์แล้วกลับมาเรียนต่อ ดันพูดวลีฮิตมั่วซั่วฉอดๆ หรือไม่ก็กระอักกระอ่วนเวลาหัวหน้าฝ่ายดันใช้คำย่อเหมือนเด็กนักเรียนพูดเล่นกัน หลังจากนั้นฉันเลยเลิกฝืนและตามหาวิธีที่เหมาะกับตัวเอง เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวที่ทั้งปลอบโยนและสื่อถึงใจคนเราอย่างสุดฝีมือ งานบรรยายจึงเป็นธรรมชาติ ทั้งผ่อนคลายและสบายใจ รวมถึงบรรยากาศนั้นก็ดีขึ้น เรามักอยากเป็นคนสนุกสนาน ทว่าเหตุผลในการจะรักใครสักคนนั้นไม่ใช่เพราะนิสัยสนุกสนานเสมอไป หากเพราะบางคนมอบการปลอบใจอันอบอุ่น บางคนเป็นผู้ฟังที่ดี บางคนคอยส่งยิ้มสดใส และบางคนคอยอยู่เคียงข้างอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ต่อให้ไม่พยายามเป็นคนอื่น ก็มีเหตุผลสารพันให้สมควรได้รับความรัก ฉะนั้นเลิกสวมบทเป็นคนอื่นเถอะ เมื่อผ่อนคลายจากความประหม่าแล้วจริงใจในความสัมพันธ์ เราจะเผยตัวตนได้อย่างสบายใจ ซึ่งนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นการสานสัมพันธ์อย่างจริงใจ คุณนั้นน่ารักที่สุดเวลาเป็นตัวคุณเอง จงเป็นตัวของตัวเอง ด้วยหัวใจเบาสบาย ถ้าอยากตีกลองก็ตีเลยสิ ประเดี๋ยวคนที่อยากร่วมวงจังหวะนั้น จะขยับเข้ามาเต้นด้วยเอง คุณยายพักมักเร ความฝันเป็นไปตามความชอบส่วนตัว หลายปีก่อน พออ่านบทความในบล็อกหนึ่ง ฉันฝันอยากลองใช้ชีวิตคนเดียวที่บาหลี ใช้เวลาเดินเล่น นั่งสมาธิ เขียนหนังสืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แค่คิดก็รู้สึกว่าแสนสงบสุขและสวยงาม ฉันจึงสานฝันด้วยการเดินทางไปอยู่บาหลีนานสองสัปดาห์ ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ดีและงดงามตามคาด ทว่าผ่านไปอาทิตย์เดียว ฉันก็เริ่มอึดอัดแล้ว หลักๆเป็นเพราะฉันขับรถไม่เป็น การขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นด้วย ในพื้นที่ที่การคมนาคมสาธารณะยังไม่พัฒนา ส่งผลให้บริเวณที่เดินทางไปได้มีจำกัด พอนั่งทำงานในร้านกาแฟนานเข้า ก็ชักแยกไม่ออกว่าตกลงฉันอยู่บาหลี หรือร้านกาแฟแถวบ้านกันแน่ ความฝันแสนหวานจึงค่อยๆแปรสภาพเป็นความทุลักทุเล ช่างผิดจากความโรแมนติกที่เคยฝันถึง ฉันรู้สึกเข้าใจท่านชองยักยง ผู้เคยถูกเนรเทศไปอยู่สถานที่ไกลโพ้น สุดท้ายฉันก็ยอมขาดทุนกลับเกาหลีเร็วกว่ากำหนด ตอนนี้กลายเป็นว่าฉันโปรดปรานการเดินทางร่วมกับคนอื่นมากกว่า ชอบให้กำหนดการมอบอารมณ์เสียดายหน่อยๆที่สุดตอนจบทริป แล้วก็ทำงานได้ดีที่สุดในห้องอ่านหนังสือสาธารณะหน้าบ้าน ไม่มีคำตอบตายตัวที่เหมาะกับทุกคน ก็เหมือนกับที่แม้จะอยู่บนรถไฟฟ้าใต้ดินโบกี้เดียวกัน บางคนร้อน บางคนหนาวนั่นแหละ บางคนรู้สึกว่าทริประยะยาวไม่ต้องรีบร้อนดี บางคนสนุกระทึกใจกับทริปเดินทางสั้นๆ บางคนเนื้อเต้นเวลาได้อยู่นอกบริษัท ทว่าบางคนกลับรู้สึกมั่นคงเมื่ออยู่ในบริษัท บางคนกระปรี้กระเปร่าเวลาอยู่กับคนอื่น ขณะที่บางคนจิตใจสงบเวลาอยู่ลำพัง วิธีมีความสุขของแต่ละคนต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นตอนเดินทางท่องเที่ยว เมื่อสานความสัมพันธ์กับคนรอบตัว รวมถึงเมื่อใช้ชีวิต สิ่งสำคัญคือหาวิธีที่เหมาะกับตัวเองให้เจอ ซึ่งเราเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ อย่าเลียนแบบความฝันโรแมนติกหรือความปิติยินดีของใคร จงเข้าใจความโรแมนติกและความเปรมปรีของเราเอง นี่แหละคือวิธีให้เราเพิ่มความสุขได้ สมเป็นตัวเรามากขึ้น สิ่งยอดเยี่ยมที่สุดในโลกคือการรู้จักที่จะเป็นตัวของตัวเอง มิเชล เดอมองแตง
ทดลองฟังของหนังสือเล่มนี้จบลงแล้วนะครับ หากยังไม่จุใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของเพื่ออ่านต่อได้ที่ amarinbooks ดอท คอม และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks.